สวัสดีค่ะ วันนี้ค่ะจะมาแนะนำประกันสุขภาพ Health Fit เบ๊าเบาค่ะ หลีกเลี่ยงกันไม่ได้เลยนะคะว่าค่าใช้จ่ายในเรื่องของค่ารักษาพยาบาลตอนนี้นะคะแพงมากจริงๆนะคะ เพราะว่ามาพร้อมกับ คุณภาพในการรักษาที่ดีขึ้นนะคะ แต่ว่าเศรษฐกิจแบบนี้เราก็จำเป็นที่จะต้องประหยัดสตังค์ในกระเป๋าเราเหมือนกัน ไทยประกันชีวิตค่ะ ออกแบบประกันสุขภาพเรียกว่า Health Fit เบาๆมานะคะ เราไปดูกันค่ะว่ามีข้อดีกันยังไง อันนี้ราคาวู่วามมากจริงๆค่ะ เพราะว่าเบี้ยประกันนะคะ เริ่มต้นที่หลักร้อยต่อเดือนนะคะ ให้วงเงินค่ารักษาเป็นหลักล้านต่อปี OPD ก็มีชดเชยก็ต้องมีมาค่ะ โรคร้ายก็เว้นไม่ได้นะคะ รวมถึงอุบัติเหตุค่ะ มีมาครบเลยค่ะ เราไปดูกันค่ะ แพ็กเกจหลักนะคะ ก็จะมีในเรื่องของการคุ้มครองชีวิตในเรื่องของรายละเอียดต่างๆ เดี๋ยวเราไปดูในแต่ละเรื่องกันเลยนะคะ ตัวหลักค่ะในเรื่องของกรณีเสียชีวิตนะคะ เสียชีวิตเนี่ยค่ะมีทุนประกันอยู่ที่ 50,000 บาทค่ะ กรณีค่ารักษานอนโรงพยาบาลนี่ค่ะให้เป็นหลักแสนต่อครั้งนะคะ 250,000 ต่อครั้ง และก็ 500,000 บาทต่อครั้ง แต่เหมาจ่ายทั้งปีก็ยังอยู่ที่ 1 ล้านบาทนะคะ ส่วนในเรื่องของค่ารักษากรณีไม่นอนโรงพยาบาลก็ได้นะคะ ด้วยอุบัติเหตุได้ครั้งละ 10,000 บาทค่ะ เราไปดูในส่วนของตัวเสริมกันบ้างนะคะ ส่วนตัวเสริมนี้ค่ะ ก็จะมีในเรื่องของค่าชดเชยกรณีนอนโรงพยาบาลค่ะ แล้วก็ในเรื่องของโรคร้ายอุบัติเหตุเสียชีวิตนี้ก็คือคุ้มครองที่วงเงิน 200,000 บาท แล้วก็มีในเรื่องของอุบัติเหตุที่มาพร้อมเงินชดเชยด้วยนะคะ แล้วก็ OPD ผู้ป่วยนอก 2,000 บาทต่อปีนั่นเองนะคะ เราลองมาดูกันค่ะ เมื่อกี้นะคะ ตัวหลักเรามีทั้งหมด 4 แผนนะคะ ซึ่ง 4 แผนนี้ค่ะ มีส่วนที่เหมือนและแตกต่างกันยังไง เดี๋ยวเราไปดูกัน หน้านี้ก็คือส่วนที่เหมือนกันนะคะ ส่วนที่เหมือนกันก็คือได้ที่ทุนประกันที่ 50,000 บาทนะคะ แล้วก็วงเงินค่ารักษาสูงสุดต่อรอบปีกรมธรรม์ที่1ล้านบาทค่ะ เรามาดูส่วนที่ 2 ค่ะ เบอร์ 2 นี้ก็คือในเรื่องของค่าห้องนะคะ หมดค่าห้องตรงนี้ได้วันละ 4,000 บาทค่ะ สูงสุดที่ 150 วันนะคะ ส่วนที่ 3 ที่เหมือนกันคือ กรณีที่เกิดว่าเราต้องนอน ICU ค่ะ อันนี้ค่าห้องเบิ้ลเป็น 2 เท่าก็คือ 8,000 บาทนะคะ ส่วนที่ 4 ก็คือ ในเรื่องของค่าบริการทางการพยาบาลค่ะ ตัวนี้ต่อวันนะคะ วันละ 1,200 บาทค่ะ ส่วนที่ 5 ก็คือค่ายาและค่าเวชภัณฑ์สิ้นเปลืองกับบ้านตัวนี้นะคะ อยู่ที่ 1,000 บาทนะคะ ส่วนที่ 6 ก็คือที่เหลือคือเหมาจ่ายทั้งหมด อันนี้คือส่วนที่เหมือนกันทั้งหมดใน 4 แผนนะคะ เราลองไปดูค่ะ ส่วนที่แตกต่างของส่วนหลักในแผนทั้ง 1-4 นี้เลยนะคะ ส่วนที่ต่างก็คือแบบที่ 1 นะคะ ก็จะมีวงเงินเหมาจ่ายต่อครั้งการรักษาคือ 250,000 แบบที่ 2 คือ 500,000 แบบที่ 3 คือ 250,000 แบบที่ 4 ก็คือ 500,000 เหมือนกันเราลองมาดูค่ะ แบบที่ 1 และแบบที่ 2 ค่ะ อันนี้จะมีค่า รับผิดชอบส่วนแรกค่ะอยู่ที่ 20,000 บาททั้งแผนที่ 1 และแผนที่ 2 ส่วนแผนที่ 3 และแผนที่ 4 ค่ะ บริษัทรับผิดชอบค่ารักษาให้คุณตั้งแต่บาทแรก มาถึงตรงนี้ค่ะ หลายคนอาจจะแปลกใจแล้วก็เอ๊ะฉงนสงสัยว่าอ้าวงั้นอย่างนี้หมายความว่าวงเงินต่อปีคือ 1 ล้านบาท ถ้าเกิดว่าฉันเลือกแผนที่ 4 ก็คือครั้งละ 500,000 ฉันจะเข้าโรงพยาบาลได้แค่ 2 ครั้งหรอ ไม่ใช่ค่ะ หมายความว่าวงเงินต่อครั้งการรักษา ถ้าเกิดครั้งนั้นคุณใช้ไม่ถึง คุณอาจจะใช้ไปแค่ 20,000 30,000 40,000 ก็แล้วแต่ ที่เหลือบริษัทก็เก็บสะสมไปให้ต่อนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าการรักษาครั้งนั้นอาจจะเป็นการผ่าตัดกระดูกตรงส่วนไหนที่มันจะทำให้ค่ารักษาโอเวอร์เกิน 500,000 อันนั้นนะคะ ส่วนเกิน 500,000 อันนั้นคือเราจะต้องจ่ายเองเนาะ บริษัทจ่ายให้เราที่ 500,000 บาท เพราะฉะนั้นนะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะว่าปีนึงจะเข้าโรงพยาบาลได้แค่ 2 ครั้ง ไม่ใช่ ไม่ใช่นะ เราไปดูหลักการคร่าวๆของความรับผิดชอบส่วนแรกของประกันเบ๊าเบาแผน 1 กับแผน 2 กันนะคะ ที่เมื่อกี้ว่ามี 20,000 นะคะ ไปดูกัน หลักความการคิดนี่ก็คืออย่างสมมุติว่าถ้าเรามีค่ารักษาทั้งหมดเนี่ย 50,000 บาท เราจะต้องมีรับผิดชอบส่วนแรก 20,000 ถูกไหมคะ ในแผน 1 และแผน 2 เราดูสิคะว่า 20,000 เราได้มาจากไหนบ้าง สมมุติเรามีสวัสดิการ จากบริษัท หรือว่าเรามีประกันกลุ่มนะคะ หรือว่าเรามีประกันเล่มเดิมอยู่แล้วนะคะ ตัวนี้เราเอาพวกนั้นมาจัดการ 20,000 แรกได้เลยค่ะทำไมถึงเราจะต้องมีตรงนี้ เพราะว่าเพื่อที่ว่าเราจะซื้อแผน 1 แผน 2 ในราคาเบาๆนั่นเองนะคะ เมื่อเราเอาสวัสดิการ 20,000 ตรงนี้นะคะ ไปหักกับค่ารักษาทั้งหมดแล้วเหลือเท่าไหร่ประกันเบาๆแผน 1 กับแผน 2 ตัวนี้เขาจะมาช่วยเราค่ะ แต่อย่าลืมนะคะ ประกันเบาๆแผน 1 และ 2 นี้ก็ยังมีเงื่อนไขค่าห้องอยู่ที่ 4,000 แล้วก็ค่ายากลับบ้านอยู่ที่ 1,000 บาทนะคะ แล้วที่เหลือเขาเหมาให้เราเลยค่ะ ทีนี้เมื่อกี้เรามีค่า เขาเรียกว่าความรับผิดชอบส่วนแรกเนาะ 20,000 มันก็เลยจะทำให้วงเงินค่ารักษาค่ะจาก 250,000 เหลือ 230,000 นะคะ 500,000 เหลือ 480,000 ตรงนี้อยากจะให้ไปถ้ายังไม่เข้าใจในตรงนี้นะคะ ก็ขอให้ไปถามนักวางแผนทางการเงินของคุณดูอีกครั้งหนึ่งได้นะคะ แต่ถ้าเกิดเราเลือกแพ็กเกจถ้าเป็นแผนที่ 3 กับ 4 อันนี้คือเราหมดกังวลตรงนี้เราก็ ปล่อยผ่านไปได้เลยนะคะ ทีนี้เราไปดูค่ะเบี้ยประกันหลักค่ะ เราเหมาจ่ายกันเป็นแสน เราไปดูเบี้ยประกันค่ะ ถ้าเป็นแผนที่ 1 นะคะ ความรับผิดชอบส่วนแรก 20,000 ตัวนี้ค่ะเราลองไปดูที่อายุ 40 ปี เบี้ยประกันเขาเบาๆจริงๆค่ะ อยู่แค่ 6,961 บาทเท่านั้นเอง เห็นไหมคะ แต่ถ้าเป็นรายเดือนค่ะ ก็อยู่ที่ 626 บาท ถูกกว่ากาแฟที่เรากินกันต่อเดือนกันอีกนะคะ เราลองไปดูแผนที่ 2 ค่ะ ถ้าอายุ 40 ปีเหมือนกันค่ะ เบี้ยประกันอยู่ที่ 8,708 บาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็เฉลี่ยเดือนหนึ่งแค่ 783 บาท เราลองไปดูอายุ 60 ก็ได้ค่ะ เหลือแค่ 2,783 บาท เฉลี่ยเดือนหนึ่งแค่1,000กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ เราก็ได้ค่ารักษาที่ 500,000 บาทละค่ะ เราลองไปดูแผน 3 กับแผน 4 นะคะ ที่เกิดว่าเราหมดกังวลตั้งแต่บาทแรกไม่ต้องไปกังวลในเรื่อง 20,000 แรกเลยนะคะ ตัวนี้ค่ารักษาอยู่ที่ 250,000 บาทนะคะ เราลองไปดูอายุ 40 ค่ะ เบี้ยประกันอยู่แค่ 11,000 กับ 9 บาทเท่านั้นเอง ถ้าเฉลี่ยต่อเดือนนะคะ ยังไม่ถึงพันจริงๆค่ะ แค่ 990 บาท เราอาจจะต้องแบบว่าถ้าเกิดว่าเราคิดง่ายๆเนาะ สมมติว่าเราหยุดบุฟเฟ่ไปสักมื้อหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ ก็คิดว่าโอเคแล้วอะแลกกับค่ารักษาพยาบาลอยู่ที่ 250,000 บาท 250,000 บาทเนาะ ลองไปดูอายุ 60 ค่ะ เบี้ยประกันก็แค่ 15,922 บาทต่อปีเท่านั้นเอง เราลองไปดูแผนที่ 4 ค่ะ แผนที่ดีที่สุดนะคะ ตัวนี้ก็คือหมดกังวลตั้งแต่บาทแรกเหมือนกันนะคะ ค่ารักษาอยู่ที่ 500,000 บาทไปเลยนะคะ เราลองไปดูค่ะ เราอาจจะคิดว่าโอ้โห เบี้ยประกันก็คงจะหลายหมื่นแน่ๆ เราไปดูอายุ 40 เพิ่งจะ 16,000 ค่ะ อายุ 60 23,556 บาทเท่านั้น เฉลี่ยเดือนหนึ่งแค่ 2,000 บาทนะคะ มันถูกจริงๆ แล้วมันก็เบาๆจริงๆค่ะ ราคาเบากระเป๋ามากนะคะ แล้วลองไปดูค่ะ อันนี้นะคะ มันจะเป็นแพ็กเกจนะคะ ตัวนี้ที่พูดมาก็คือตัวหลักทั้งหมด ก็คือค่าห้อง ค่าอาหาร แล้วก็ค่าบริการพยาบาลที่ 4,000 ถ้าเกิดว่าเป็น ICU ที่ 8,000 นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นค่าบริการโรงพยาบาลเนี่ย ค่าบริการพยาบาลนะคะ อยู่ที่ 1,200 ต่อวัน นอกนั้นที่เหลือค่ะ เขาจ่ายตามจริงทั้งหมดนะคะ แล้วก็มาเป็นค่าเวชภัณฑ์กลับบ้านค่ะ อยู่ที่ 1,000 บาทต่อครั้งนะคะ แล้วก็ค่ารักษาพยาบาลอุบัติเหตุฉุกเฉินครั้งละ 10,000 บาท อันนี้คือนอนหรือไม่นอนโรงพยาบาลก็สามารถเบิกได้นะคะ แล้วก็กรณีเสียชีวิตทุกกรณีนะคะ ตัวนี้อยู่ที่ 50,000 บาทค่ะ เบี้ยประกันเขาเบาๆจริงๆ อันนี้ขนาดแผน 3 นะคะ บริษัทรับผิดชอบตั้งแต่บาทแรกนะคะ เบี้ยประกันเพศหญิงจะแพงกว่าเพศชายเนาะ ขนาดเพศหญิงเนี่ยค่ะอยู่ที่ 10,543 บาทเท่านั้นเองนะคะ เราลองไปดูที่แผนที่ 4 กัน แผนที่ 4 คือไม่ต่างเลยค่ะ อยู่ที่วงเงินค่ารักษาเหมาจ่ายที่ 500,000 เนาะ ยังจำกันได้ เบี้ยประกันอยู่ที่ขนาดเพศหญิงเนาะ เพศหญิงนี่ที่ว่าแพงเนาะ 16,142 บาทต่อปีเท่านั้นเองนะคะ ตัวหลักเราจบกันไปแล้ว ต่อไปเราจะอยู่ที่ตัวเสริมกันนะคะ ตัวเสริมจำได้เนาะ มี OPD มีเงินชดเชย มีโรคร้าย มีอุบัติเหตุเปรียบเหมือนนิ้วเราค่ะ เราสามารถเลือกได้ว่าเราจะเอานิ้วไหน ไม่ได้หมายความว่าให้เลือกว่าจะเอานิ้วไหนไว้ เอานิ้วไหนตัดทิ้ง ไม่ใช่อย่างนั้นนะ เราไปดูกันค่ะ เบี้ยประกันค่ะ เราจะมาดูในเรื่องของเบี้ยประกันกัน ผู้ป่วยนอกค่ะ 2,000 บาทต่อปี อันนี้ถือเป็นส่วนเสริมเนาะ เราเลือกซื้อหรือไม่ซื้อก็ได้นะคะ ตัวนี้ถ้าเกิดอายุ 31-35 ปี เบี้ยประกันอยู่ที่ 1,497 บาทนะคะ ถ้าเป็นรายเดือนก็ 135 บาทเท่านั้นนะคะ ส่วนเสริมตัวที่ 2 ก็คือ กรณีชดเชยนอนโรงพยาบาลค่ะ เวลาเราไปนอนโรงพยาบาลแน่นอนค่ะ รายได้เราจะต้องหดหายเนาะ พอทีนี้ว่าเราลองมาดูค่ะ ถ้าเกิดว่า เราอยู่ในช่วงอายุ 21-59 อะค่ะ มันจะเป็นช่วงของวัยทำงานพอดี มันจะทำให้รายได้เราสูญเสียไปเยอะมาก คนข้างหลังจะเดือดร้อน บริษัทให้วันละ 1,000 ค่ะ แต่ถ้านอกจากนั้นแล้วนะคะ ก็จะให้วันละ 500 บาทค่ะ เบี้ยประกันก็เบาจริงๆค่ะ แค่ปีนะ อันนี้ปีละนะ ถ้าเกิดอายุถึง 30-39 เนี่ย แค่ปีละ 1,375 บาทค่ะ มาดูค่ะ เดือนหนึ่งแค่ 125 บาท ถูกกว่ากาแฟ หรือว่าถูกกว่าอะไรที่เราไปกินในแต่ละมื้ออีกนะคะ เรากินได้มื้อเดียว อันนี้อยู่ได้ทั้งเดือนและก็ทั้งปีด้วยค่ะ กรณีพบโรคร้ายค่ะ ตัวนี้ 108 โรคนะคะ ของไทยประกันจ่ายที่ 108 โรค แล้วก็จ่ายตั้งแต่ ระยะแรกที่พบไม่ต้องรอลุกลามนะคะ ตัวนี้รายละเอียดเยอะมาก ยังไงให้ถามนักวางแผนทางการเงินของคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ เบี้ยประกันถูกมากค่ะ อันนี้คือต่อปีนะคะ อย่าตกใจ อยู่ที่แค่ 710 บาทเท่านั้นในอายุ 36-40 ปี อายุ 56-60 ก็แค่ปีละนะคะ 4,954 บาทเท่านั้น เดือนหนึ่งแค่ 446 บาทแค่นั้นเองค่ะ ต่อไปในส่วนเสริมเหมือนกันในเรื่องของอุบัติเหตุ ถ้าเกิดกรณีเสียชีวิต ถ้าเสียชีวิตอย่างเดียวนะคะ ทุนประกันอยู่ที่ 200,000 บาทค่ะ เบี้ยปีละนะคะ ปีละ 600 เดือนหนึ่งแค่ 54 บาทนะคะ แต่ถ้าเกิดเรามีความรู้สึกว่าตัวนี้ค่ะ ตัวถัดไปนี้ที่อยากจะแนะนำให้เป็นตัวนี้นะคะ กรณีคือกรณีเสียชีวิต ในเรื่องของอุบัติเหตุ และก็เขาให้ในเรื่องของชดเชยด้วยค่ะ ชดเชยรายได้เพิ่มเติมนะคะ ในกรณีที่เกิดอุบัติเหตุค่ะ ไม่ว่าจะทำงานไม่ได้ นอนโรงพยาบาล หรือว่าพักรักษาตัวอยู่ที่บ้าน ตัวนี้เขาก็มีเงินชดเชยให้นะคะ ต่อไปค่ะ ตัวนี้เบี้ยประกันของตัวที่แนะนำว่ากรณีเน้นในเรื่องของกรณีเสียชีวิตด้วย แล้วก็ชดเชยอุบัติเหตุด้วย เบี้ยประกันก็ถูกจริงๆค่ะ แค่ 1,200 บาทต่อปีนะคะ หรือว่ารายเดือนแค่ 108 บาทเท่านั้นเองนะคะ ตัวนี้ค่ะอย่างที่บอกนะคะ เราสามารถเลือกอันใดอันหนึ่งก็ได้ อยากได้ OPD ไม่อยากได้ชดเชย อยากได้โรคร้าย ไม่อยากได้อุบัติเหตุ สามารถเลือกได้หมดเลยค่ะ เรามาสรุปกันค่ะว่าข้อดีของเบ๊าเบาเนี่ยนะคะ มันคืออะไรนะคะ ก็คือราคาประหยัดวงเงินหลายแสนต่อครั้ง แล้วก็สามารถเลือกสิ่งเหล่านี้ได้ทั้งหมดนะคะ แล้วตัวนี้เหมาะยังไงเหรอคะ เหมาะกับเด็กแล้วก็ถึงวัยทำงานเลยค่ะ ก็คืออายุ 11 นะคะ ถึง 64 ปีค่ะ ช่วงอายุนี้เท่านั้นนะคะ ต่ำกว่านี้ก็คือต่ำกว่า 11 ซื้อไม่ได้ สูงกว่า 64 ก็คือซื้อไม่ได้ค่ะ อันนี้ก็คือจะเป็นข้อจำกัดของเขาเหมือนกันนะคะ แล้วก็ข้อจำกัดอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือในเรื่องของ ค่ายากลับบ้านค่ะ ตัวค่ายากลับบ้านตัวนี้นะคะ เมื่อกี้นี้จำได้เนาะเขาจะจำกัดก็คือในเรื่องของค่ายาและค่าเวชภัณฑ์เขาอยู่หมวดเดียวกัน อันนี้ก็คืออยู่ที่ ครั้งละ 1,000 บาทค่ะ เราลองมาดูเราเทียบกันง่ายๆคนตัวเล็กค่ะเขาก็มีแขนขามีทุกอย่างครบเหมือนเราเนี่ยค่ะแต่เขามีอย่างละนิดถูกไหมมันก็ไปถึงเป้าได้เหมือนกันแต่อาจจะแบบมีน้อยกว่านะคะคำว่ามีน้อยกว่าคืออะไรก็คือไม่ต้องกรณีถ้าเกิดว่าไม่นอนโรงพยาบาลนะคะตรงนี้จะไม่มีการจ่ายนะคะอย่างเช่นในเรื่องของค่าเวชศาสตร์ฟื้นฟูหรือว่าค่า follow up เวลาที่เราจะไปหาหมอนะคะหรือว่าในกรณีบำบัดล้างไตล้างฉายรังสีนะคะค่ารถพยาบาลตรงนี้ไม่มีให้นะคะตัวนี้อาจจะไม่เหมาะกับอะไรในเรื่องของการวางแผนประกันสุขภาพในยามเกษียณเพราะว่าค่ารักษาอาจจะไม่พอนะคะเพราะว่าในอนาคตค่ะค่ารักษาพยาบาล 250,000 หรือว่า 500,000 อาจจะเอาไม่อยู่นะคะ สรุปนะคะวัตถุประสงค์ของคนที่เขาแตกต่างกันนะคะบางคนอาจจะต้องการประหยัดในเรื่องของเบี้ยประกันในเรื่องของค่ารักษาที่ตัวเองมีอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นต้องเลือกเอาค่ะกล่าวโดยสรุปก็คือว่าถ้าเกิดประกันสุขภาพเบาๆเนี่ยค่ะเขามีครบทุกอย่างนะคะแต่เขามีอย่างละนิดนอนโรงพยาบาลผู้ป่วยในก็เบิกได้นะคะไม่เข้าพักรักษาตัวเป็นผู้ป่วยในตัวนี้คือเบิกไม่ได้ถูกไหมคะทีนี้ทำยังไงล่ะก็อยากว่าถ้าเกิดว่าอยากจะเป็นคนตัวสูงให้มันทุกอย่างมีครบบริบูรณ์ครบถ้วนนะคะก็จะแนะนำให้เป็นเบาๆแบบยกแพ็กเกจซึ่งอันนี้ต้องปรึกษาที่ปรึกษาทางการเงินของคุณอีกครั้งหนึ่งในการจัดแพ็กเกจให้นะคะ ฟังกันมาถึงตรงนี้นะคะก็อยากจะบอกว่าให้คนที่ฟังคลิปนี้ค่ะช่วยคนให้เก็บสุขภาพเบาๆได้สำเร็จนะคะแล้วก็พัฒนาตัวเองแล้วก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงค่ะแล้วเราพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ